สามเหลี่ยมดราม่านะครับ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Triangulation คืออะไร Triangulation นะครับ เป็นพฤติกรรมบงการที่คนคนหนึ่งต้องการที่จะควบคุมคนคนหนึ่ง โดยการดึงบุคคลที่ 3 เข้ามาร่วมเล่นนะครับ เพื่อต้องการเอาชนะโดยทำให้พวกเขาขัดแย้งต่อสู้กันเอง มันเป็นวิธีที่บุคคลที่มีลักษณะ narcissistic trait แบบสูงนะครับ หรือคน toxic ชอบใช้นะครับ ข้อมูลนี้มาจากดร. Ramani Durvasula นะครับ American Clinical Psychologist พฤติกรรมนี้มักจะมาในลักษณะตามนี้นะครับ เปรียบเทียบเรากับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการชมคนอื่นให้เราฟังในแบบที่มากเกินไป หรือพูดถึงคนที่มีทักษะเดียวกับเราให้เราได้ยินบ่อยๆ และบรรยากาศมักจะไม่ค่อยน่าไว้ใจ หรือสร้างแก๊งนินทาขึ้นมา พูดถึงคนอื่นให้พวกเขาต่อสู้ขัดแย้งกันเองเพื่อก่อดราม่านะครับ เพราะว่าพวกเขาชอบดราม่ามาก หากพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นในองค์กรนะครับ บางทีมันอาจจะมาในรูปแบบการเซตประชุมลับที่ไม่มีเราอยู่ด้วย คนในองค์กรจะรู้สึกพารานอยนะครับ ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน เพราะคิดว่าคนอื่นอาจจะถือมีดซ่อนไว้อยู่ข้างหลังตลอดเวลา ในความสัมพันธ์แบบคู่รักนะครับ คนที่ toxic นั้นอาจจะใช้วิธีพยายามพูดชมเพศตรงข้ามต่อหน้าคุณ ในแบบที่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ หรือพูดสิ่งดีๆของแฟนเก่าต่อหน้าเรา หรือดึงคนรักเก่าเข้ามาร่วมวงกินข้าวกับคนรักใหม่ด้วยกันซะเลย หรือแกล้งแสดงเป็นนัยว่าเขาเนี่ยกำลังเปิดรับคนอื่นอยู่นะ หรืออาจจะ return กลับไปรักกับแฟนเก่าในขณะที่ยังคบกับคุณอยู่ก็ได้ ส่วนในความสัมพันธ์แบบครอบครัวนะครับ คนที่ toxic เนี่ยอาจจะพูดให้ลูกสองคนอิจฉากันเอง เพื่อทำให้เกิดภาวะการแข่งขัน หรือนำเรื่องภายในบ้านออกไปพูดกับคนอื่น และดึงคนนอกเข้ามาควบคุมตำหนิ หว่านล้อมคนในบ้านเพื่อทำในสิ่งที่คน toxic คนนั้นต้องการ ซึ่งมันจะสร้างความอับอายให้แก่คนในบ้านอย่างมากนะครับ เขาทำเพื่ออะไรกัน ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนคนให้มีพฤติกรรมเป็นพิษนะครับ สิ่งนั้นก็คืออำนาจนั่นเอง คนที่ไร้วุฒิภาวะทางอารมณ์นะครับ และขาดความเห็นอกเห็นใจนะครับทำให้เขาแสวงหาอำนาจมาในทางที่ไม่ชอบ ซึ่งทำให้คนนั้นกลายเป็นคน toxic การที่เขาต้องการความสนอกสนใจจากคนอื่นแบบผิดๆ จากการเห็นคุณแสดงสีหน้าท่าทางในทางลบ การที่คุณเต้นตามดราม่าในสิ่งที่เขาก่อนะครับ เป็นสิ่งที่เขาชอบ ในขณะที่เขานั่งมองความเป็นไป พฤติกรรมพวกนี้นะครับ ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของคุณอย่างมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะหาวิธีมารับมือแบบไหน แต่มันก็ไม่ดีต่อคุณแน่นะครับ คำแนะนำก็คือบุคคลประเภทนี้ครับ เลี่ยงได้เลี่ยงครับ